Entre la petite entre euh, euh, l'ukrainienne, entre t'as des, t'as du taf quand même pour venir aux États-Unis.
สวัสดีครับพี่น้อง พาเข้าครัวมาทำเมนูอีกแล้ว อร่อยอร่อยอีกแล้วพี่น้อง เป็นแกงหมูตัวพี่น้อง เนื้อ เนื้อครับพอดีไปหั่นแล้วมันงามก็เลย ซับใบเครื่องหนึ่ง เจ้ากล้วยมะนาวนำ ตัวนี้กะทิ แกงใส่หมะอื้อ แกงใส่ฟักทองนี่ล่ะ พอให้ลูกชายบ่เถื่อเพิ่นลงมา อ่ะไปพี่น้อง มาจัดการกันเลยครับ อ่ะก่อนอื่นก็ มาเตรียมหม้อก่อนครับมื้อนี้ วางแผนใหม่ครับพี่น้อง ใส่น้ำกะทิก่อนนะวะ ใส่กะทิก่อนไปเลยพี่น้องเอ้ย โอ้กะทิ คือเดือเดือพอกระเทือนเนาะว่านี่เนาะ ใส่เบิดบ่วะบ่ใส่เบิดดอกพี่น้อง เอาไว้ซะก่อนมันเหลือ <laughs> มันกะ กะทิมันเข้มข้นแน่เนาะครับเนาะ จะได้ใส่น้ำหั่นน่ะพี่น้องเอ้ย ใส่อีกก่อนสัตว์ อืม หน่อยได้ เติมน้ำจักหน่อยก่อนครับพี่น้อง นี่ไงเติมน้ำมา อ่ะเปิดแก๊สใส่เลยพี่น้อง เปิดแก๊สใส่ไปเลย อ่า มื้อนั้นเปิดแก๊สแห้งโพด ไหม้เอาน้ำกับบ่ทัน ครับเดี๋ยวเปิดแก๊ส ไว้ซะก่อนครับสักพักให้ น้ำกะทิมัน ออก ตก ออกมันก่อนเนาะ ออกมันมีพริกแกงอยู่ครับน้อยหนึ่ง เดี๋ยวเอาพริกแกงใส่จักหน่อยก่อนพี่น้อง มีพริกแกงอยู่ประมาณ น้อยหนึ่งสองช้อนช้อนหนึ่ง <laughs> ใส่อยู่ครับพี่น้องใส่ใส่พริกแกงก่อน เพื่อความอร่อยอร่อยเนาะ ความอร่อยความหอมความกลมกล่อม พี่น้องเอ้ย อ่ะขอเคี่ยว เคี่ยวให้น้ำกะทิแตกมันก่อนเนาะครับเนาะ จังเฮาก็จังมาเอาหมูใส่มาปรุงรสกัน ครับขออนุญาตให้ น้ำกะทิแตกมันซะก่อนจังมา เบิ่งกันครับพี่น้อง โอเคครับพี่น้อง น้ำกะทิก็แตกมันเดี๋ยวเราเอาเนื้อใส่ครับพี่น้อง เนื้อมาใส่เลย เนื้อ น่าจะเป็นเนื้อ สะโพกมันครับ เนื้อสะโพก ซื้อมา ใส่ฟรีซไว้แต่หลายมื้อแล้ว ละก็กินบ่เบิดเฮ็ดหยังก็กินบ่เบิดพี่น้องเอ้ยก็ได้ เอามาแกงมันก็น่าว่าซั่น แกงใส่ ฟักทองแซ่บๆเบิ่งเนาะพี่น้องเนาะ แป้งนัวเอ้ยบ่แม่นแป้งนัวครับผงปรุงรส สงสัยสิบ่ใส่แป้งนัวอยู่พี่น้องมื้อนี้ แป้งนัวเบิดพอดี <laughs> ทันได้ไปตลาดอยู่ นะใส่น้ำปลา แทนจักหน่อยเนาะพี่น้องเนาะ ใส่น้ำปลาจักหน่อยก่อน อ่ะจักส่วนส่วนแกงเท่านี้ล่ะ เดี๋ยวเรามาคั่วเนื้อมันสุกก่อน อาจจะได้เรื่องนี่แหละครับเนื้อก็ได้ เนื้อก็สุกเลยครับหอมครับพี่น้อง วันนี้เฮ็ดหลายครับเฮ็ดถ้วยหนึงนี่ล่ะพอได้สด หลายมันกินบ่เบิดพี่น้องเอ้ย ฮะมาใส่ฟักทองลงไปเลยครับ กลัวฟักทองฟักทองสิสุกเนื้อก็สิเปื่อยพอดีครับพี่น้องเอ้ย ใส่ต่อกันไปเลย เนาะ เพราะว่าคันฟักทอง จนกว่าฟักทองจะสุกนี่มันเนื้อมันก็สิเป็นอันอื่นคือกันน่ะ <laughs> สุกไปพร้อมๆกันเลยพี่น้องเอ้ย นะ เดี๋ยวเรามาปิดฝาไว้เอาอุณหภูมิก่อน ใส่น้อฝาเพิ่นเนาะบาด ปิดฝาไว้เอาอุณหภูมิก่อนพี่น้อง สักแป๊บหนึ่งครับจะมา ชิมรสชาติแล้วมาปรุงรสกันอีกครั้งหนึ่งครับว่าจะขาดเหลือหยังใส่หยังอีกครับพี่น้อง ใส่ใบมะกรูดใบเอาความหอมก่อนพี่น้อง จักหน่อยเนาะ ใบมะกรูด เอาความหอม เติมพริกไปน้ำครับ พริก พริกเอารสชาติเผ็ดอีกครับผมยันบ่เผ็ดไหม ปลาหมึกมาอีกบ่
เราย่านบ่เชื่อเราก็เลยเอามาเฮ็ดให้อยู่พี่บ้านเราสิแก่รู้มาแซ่ให้ติ
โอ้โหโอ้
เรามาซักให้เบิ่งมาหลอกให้เบิ่ง ก็เลยก็เลยว่าบ่เป็นหยังไม่เป็นไร
โอ้ เดือดเต็มทีเลยพี่น้องเลย ครับ ใส่แป้งนัวก่อน ที่แรกว่าสิบ่ใส่
แดด เข้าไปนะ
ย่านบ่แซ่บ ครับ เนื้อบ่คัก
นั่นแหละมันมีอยู่แล้ว
เอาตามนี้นะ ซิมมันก่อนพี่น้อง ผมเติมน้ำมาหั่นถ้วยหน่อยหนึง ย่านบ่มีน้ำสดแหมที่แรกว่าสิเอาบ่ตัว อืม นัวนัวพอดีครับ เดี๋ยวเอา ให้ ปิดใบจะข้าวก่อนครับเดี๋ยว จังมาเปิดเบิ่งอีกทีนึงครับพี่น้อง ให้ มาอื้อไปเปื่อยก่อน